เดี๋ยวเอามา
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเข้าเจ้าตำเคยพี่น้องตำกุ้ง กุ้งหน่อยที่เข้าเจ้าเฮ็ดเคยนั่น อันนี้ทำเองบ่ได้ใส่อีหยังก็เขาเอิ้นบ่ได้ไปโรงงอกโรงงานอีหยังดอก หุ่นคนทำ
อย่าได้นะ เราเก็บไปเป็นความลับนะเนี่ย
ไม่เห็นคนนะ แต่เห็นขาไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ พี่น้องซองกะละมัง อุ้ย พี่น้อง
ใส่กางเกงอยู่แต่กางเกงธรรมดาใส่ไม่ได้เนี่ย
พูดได้ อันนี้เพิ่งอุ๊บเพิ่งไปวันนี้ใช่ไหมหรือว่า
ใช่ลุงวนไปดูมาเมื่อหัวรุ่งนี้
โอ้ตาย
เก่งคักหัวก่อย
เนี่ยพี่น้องเข้าเจ้ากระเสียวมาเศร้าเกลือ เนาะเศร้าเกลือ ถ้าผู้ใดเคยมาอยู่ทางใต้ก็สิรู้จักอยู่ดอกพี่น้อง เอานี่เดผู้ท่านผู้ชมยิ้มหน่อยสิ <laughs> อันนั้นนั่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 น อันนี้เด้ท่านผู้ชมใจดิ ท่านผู้ชมตักเหรอ
เนี่ยล้วนนู่นนะอย่ามาดังนี่
ใช่แล้วลุงล้วนก็ไม่ทานแล้ว
วันนี้ใหญ่
อันนี้เขาจะตำ
ใหญ่หนัง
เขาสิตำบ่ค่อยอัน ละเอียดเนาะ อันนี้คือตำไม่ค่อยละเอียด
บ้านเราดังเป็นหน้าเลย
อันนี้คือตำไม่ละเอียด แล้วก็บัดนี้เพิ่นสิเอาไปตาก เอาไปตากเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเวลาถ้าเฮาตำละเอียด เวลาอันเอาไปตากแล้วมาตะมาต้องมาตำอีกเทื่อนึง นี่พี่น้อง นี่ดิ เฮ้ย
ไอ้นั่นตุ้งมันใส่เต็มเลย
ยิ้มหน่อยสิคะเวลาควดโคกงั้น <laughs> อันนั้น <laughs> เวลอะไรนะ เวลาตำส้มตำให้กินนั้นก็ต้องถ่าย เวลามาถ่ายนี้ก็ต้องถ่าย พี่น้องก็จะหัวแตก <laughs> นี่ใส่ถุง เคยกับกะปิบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เนี่ยว่าสิยืมโคกนี่ละพี่น้องเอาไปตำบักฮุง มื้อนั้นตำน้อยโพด เพิ่นว่าบ่อิ่มเพิ่นว่า
มันอาทิตย์ตำเลยเนี่ย
เห็นไหม นี่คนกิน วันนั้นตำให้กินอิ่มไหม
อิ่มเลย
ไม่ มันครกเล็กเกินเนาะ ส้มตำ <laughs> เอาครกดีเลย
อันนี้คือคนอีสานนะคะ แต่พูดอีสานไม่ได้แล้ว
ไปบ่เป็น เพราะว่าลาวแหลงใต้
ป้าคนที่ไหน คนอีสานจังหวัดอะไร
ดอนอู
อุดร <laughs> ตอนนี้ก็พูดบ่ได้แล้ว เว้าบ่ได้แล้ว พี่น้องมาอยู่โดนหลายนี่
เพราะว่าลาวแหลงใต้คบไม่ได้วะ
ใครบอกคุณ
ไม่ได้นะ เราก็แหลงใต้กันได้ กันโน
ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วนะจ๊ะ
ลาวแหลงใต้ ลาวแหลงใต้นี่คบไม่ได้วะ เพราะว่า
สำหรับคนนี้คบได้นะจ๊ะ
แต่มันพูดไม่ได้อะ มันไปไม่
ถูก เสียที่โน่นนะเมตตาเปล่าตาเปล่านะล้วนโน่นนะล้วนไม่จ่ายตังค์แกไม่เก็บ
ตัง ตัง ตัง
<laughs>